ทนายทองครับนี่สวัสดีครับท่านครับโอ้ทนายทองเป็นตัวตึงครับ สวัสดีครับ ลูกไปอยู่ที่ฝั่งอัยการครับ สอทุ่มสวยครับเฮียปอโอ้สวยลูกนี้เฮียปอมาเพื่อนไปไม่ไปสั้นกลางใจเย็นครับ
พ่อใหญ่น่ะ
อ๋อปลาหมึกเลยครับสุกหรือยังครับ อ๋อได้ครับอย่างคนครับ เราจะไปเล่นยังไงล่ะครับ
ได้ค่ะวางไว้ตรงนี้
วันเกิดท่านด้วยนะครับ วันนี้นอกจากเกมการแข่งขันกีฬา ประเภทที่สองจะเริ่มการแข่งขันในอีกไม่
พอแล้วค่ะ
เดี๋ยวครับผม ครับ ก็มีท่านแดงด้วยนะฮะท่านแดงท่าน ปิยบุตรบุญธรรมนะฮะอดีตท่านเคยรับราชการคุมอาวุธ นะครับ2-0นะลูกนี้ไม่เป็นไรนะครับ และก็เป็นแต้มแรกของใช่หรือไม่ เป็นแต้มของทีมสำนักงานอัยการจังหวัดเดชอุดมที่ เก็บแต้มแรกทีมอัยการชนะนะครับ แต้มเดี๋ยวผมประกาศอีกครั้งนะครับแต้ม ชุด
อัยการชนะ
นะครับเป็นชุดระหว่าง ศาลจังหวัดเดชอุดมนะครับกับชุด
นะครับจะขออนุญาตมอบถ้วยรางวัลในส่วนของวอลเลย์บอลก่อน